แจกพิกัด 20 ที่เที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองแห่งขุนเขาและสายน้ำ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีที่ไหนบ้าง ที่แรกเรายกให้สวนตาสันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอขนอมที่ไม่ควรพลาด เพราะที่นี่มีจุดเด่นอย่างปลาร่องไม้ตับใหญ่ มาทำหน้าที่สปาเท้าให้เราอย่างฟินๆ ซึ่งเราสามารถนั่งหย่อนเท้าลงไปในธารน้ำเพื่อให้น้องปลาต่อเท้าแบบนี้ได้เลย สัมผัสแรกก็จะจักกะจี้หน่อยๆ แต่เมื่อชินแล้วก็แทบไม่อยากลุกเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นปกคลุมไปด้วยต้นไม้ หรือใครจะมากระโดดลงเล่นน้ำเย็นๆก็ได้เช่นกัน คุณตาสันคิดค่าบำรุงสถานที่เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ สถานที่ที่ 2 พรหมโลกแคมป์ไซต์ สายแคมป์สายคาเฟ่ต้องชอบแน่นอน เพราะที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่และมีลานแคมปิ้งในตัว สถานที่สุดชิลได้ feel ติดลำธารจากสายน้ำตกพรหมโลก มองเห็นวิวภูเขาพรหมคีรีอีกด้วย ใครชื่นชอบบรรยากาศธรรมชาติ นั่งฟังเสียงน้ำ จิบเบียร์ชิลๆ เราว่าที่นี่เหมาะมากๆเลยค่ะไปในส่วนของที่พักกันบ้างค่ะ บ้านสวนทองคำโฮมสเตย์ เพียงจ่ายคนละ 600 บาท ก็จะได้ทั้งที่พักแอร์เย็นๆ รายล้อมไปด้วยสวนทุเรียนและมังคุด และแน่นอนถ้าใครมาในช่วงหน้าผลไม้แล้วก็ ทุกคนจะได้ทานมังคุดและทุเรียนสดๆจากต้นในสวนอย่างไม่อั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพายเรือคายักล่องแพไปตามธารน้ำใสสีฟ้าเขียว บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดี ชวนให้ใจสงบผ่อนคลายมากๆ ตกเย็นก็มาทานกับข้าวฝีมือคุณแม่เจ้าของโฮมสเตย์ เป็นกับข้าวบ้านๆฉบับคนใต้ที่อร่อยมาก ยังไม่รวมมื้อเช้าอีกนะ ทั้งหมดนี้แค่ 600 บาทเอง คุ้มค่ามากๆ น้ำตกหนานสวรรค์ตั้งอยู่ในอำเภอชะอวด แต่ห่างจากบ้านสวนทองคำโฮมสเตย์เพียง 10 กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดเล็กไหลผ่านหน้าผาหินปูนสีเหลือง ลงสู่แอ่งน้ำใหญ่สีเขียวมรกต รอบด้านโอบล้อมไปด้วยพันไม้สีเขียวขจี แม้จะเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ไม่มาก แต่น้ำตกหนานสวรรค์กลับมีจุดให้เล่นน้ำหลายจุดเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นจุดน้ำตื้นที่สามารถให้เด็กๆมาเล่นน้ำได้ และจุดน้ำลึกให้ว่ายน้ำได้อย่างสบายใจ นอกจากเล่นน้ำแล้ว น้ำตกหนานสวรรค์ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถ่ายรูปสวยมากๆเช่นกัน โดยบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจี บวกกับบ่อน้ำใสสีเขียวมรกตทำให้ได้ feel เหมือนอยู่ในสวนสวรรค์ตามชื่อของน้ำตกเลยก็ว่าได้ค่ะ ไปกันต่อที่หมู่บ้านคีรีวงศ์เราชอบที่นี่มาก นอกจากจะเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยแล้ว จุดเด่นของคีรีวงศ์ก็คือ ทัศนียภาพแห่งธรรมชาติท่ามกลางเทือกเขา ป่าไม้และสายน้ำ กับก้อนหินกลมๆที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆ แถมเขายังมีกิจกรรมปั่นจักรยานเที่ยวชมธรรมชาติ สัมผัสวิถีชุมชนภายในหมู่บ้านอีกด้วย หากใครได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่นี่ รับรองว่าต้องหลงรักในความเรียบง่าย ความเงียบสงบบรรยากาศและอากาศดีๆ จนอยากเดินทางกลับมาเที่ยวอีกครั้งแน่นอน ไปเที่ยวคีรีวงศ์แล้วก็อย่าลืมแวะไปที่น้ำตกวังไม้ปากกันด้วยนะคะ น้ำตกวังไม้ปากเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของหมู่บ้านคีรีวงศ์ ซึ่งเป็นน้ำตกขนาดกลางที่ไหลมาจากเขาหลวง บริเวณน้ำตกก็จะเห็นฝูงปลาว่ายอยู่ในน้ำเยอะมาก สามารถให้อาหารปลาได้เหมาะกับการมาพักผ่อนดื่มด่ำกับธรรมชาติ หรือพากันมาเล่นน้ำก็สดชื่นไม่แพ้กันค่ะ มาในส่วนของทะเลกันบ้าง หาดจันแจ้ง เป็นหาดที่ไม่คุ้นหูนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก เพราะเป็นสถานที่ที่ผู้คนแถวนี้นิยมพาครอบครัวมานั่งรับประทานอาหาร รับลมชมวิว และบ้านไหนมีเด็กก็พากันมาเล่นน้ำทะเลคลึกครื้นกันอย่างสนุกสนาน มีทั้งวิวทะเลและวิวกังหันลมใหญ่ยักษ์ หากใครได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้แล้ว จะได้ความรู้สึกอบอุ่น สบายใจ และผ่อนคลายไปกับบรรยากาศ ได้สูดไอกลิ่นทะเลอ่าวไทย เพียงนั่งพักนิ่งไม่กี่นาที บรรยากาศก็ชวนให้รู้สึกผ่อนคลายไปกับสายลมที่พัดผ่านได้ค่ะ นครศรีมีทะเลแล้วก็ยังมีทะเลหมอกด้วยนะคะ ทะเลหมอกเขาจังโหลน สายหมอกในแดนใต้ เป็นจุดถ่ายภาพสะท้อนน้ำที่สวยที่สุดในนครศรีธรรมราช และยังเป็นจุดที่สามารถชมทัศนียภาพของเขาหลวงได้แบบพาโนรามา ที่นี่เดิมทีแล้วเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่ใช้ทำสวนยางพารา สวนผลไม้ บ่อน้ำนั้นเป็นบ่อน้ำที่สร้างไว้เพื่อกักเก็บน้ำใช้สำหรับการเกษตร ยิ่งช่วงหลังฝนตกจะเกิดทะเลหมอกที่สวยงาม สามารถชมวิวได้ถึง 180 องศาเลยค่ะ อ่างเก็บน้ำคลองกระทูน เป็นเมืองบาดาลที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นเวลาถึง 33 ปี กรมชลประทานได้พร่องน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำเพื่อรอรองรับน้ำช่วงมรสุมที่กำลังจะมาถึง ทำให้เราได้เห็นซากปรักหักพังของบ้านเรือน เมรุเผาศพ ซากวัดอารามต่างๆที่จมอยู่ใต้น้ำ และบริเวณสันอ่างเก็บน้ำจะมีขนาดกว้าง สร้างเป็นถนนให้สามารถขับรถชมวิวได้ นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแนวธรรมชาติเชิงอนุรักษ์ เพราะมีบรรยากาศและทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ น้ำตกเหนือฟ้าพิปูน เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่ได้รับการยืนยันจากกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใสสะอาดที่สุดในประเทศไทย นอกจากน้ำที่ใสสะอาดแล้ว ที่นี่เต็มไปด้วยมนต์ขลังในหุบเขา ยังคงความเป็นธรรมชาติแบบวิถีชนบทที่สมบูรณ์มากๆ ต้นไม้สีเขียวขจี อากาศเย็นสดชื่น เหมาะกับการมาพักผ่อนหลีกหนีความวุ่นวาย ได้พาหัวใจมาพักให้ปอดได้รับอากาศบริสุทธิ์ และที่นี่มีแอ่งน้ำตื้นให้เด็กๆได้สนุกกับการเล่นน้ำ ไว้พาครอบครัวมาสัมผัสกับธรรมชาติกันนะคะ มูฟไปที่สายคาเฟ่กันบ้าง ภูสิตาคาเฟ่แอนด์บาร์ ณ อำเภอลานสกา ที่นี่มีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม สั่งเครื่องดื่มเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันได้ เพราะที่นี่เขามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก บรรยากาศก็ชวนชิลเหมือนสวนหลังบ้าน มีสนามหญ้าบริเวณกว้าง โอบล้อมด้วยต้นไม้ธรรมชาติและสระน้ำใหญ่ ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือโซนถ่ายรูปบริเวณท่าน้ำนี้เลยค่ะ แนะนำให้มาก่อนฟ้ามืดนิดหน่อย จะได้ถ่ายรูปกับบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตก แสงจะดีมากๆค่ะ ไปต่อกันที่ Silver Valley เป็นที่พักติดลำธาร มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ แต่ละหลังมีชื่อเรียกแตกต่างกัน ที่พักเขาจะตั้งอยู่ในสวน ติดริมน้ำวิวภูเขา บรรยากาศชิลมาก ได้ยินเสียงนก เสียงน้ำไหล ได้ยินแต่เสียงของธรรมชาติ ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านพักตากอากาศ มีสวนผักผลไม้ให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ ตอบโจทย์สำหรับทุกกลุ่ม โดยเฉพาะเด็กๆ รับรองว่าถูกใจน้องๆ อย่างแน่นอนค่ะ น้ำตกกระโรม ตั้งอยู่ในที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ของอำเภอลานสกา เป็นน้ำที่เกิดมาจากเทือกเขานครศรีธรรมราช ไหลลงมาจากยอดเขา ตกลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆ อย่างสวยงาม โดยมีชั้นมากถึง 19 ชั้น แต่เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถไปชมได้แค่เพียง 7 ชั้นเท่านั้น ซึ่งชั้นที่ 7 หรือนานดาดฟ้านั้นจะเป็นชั้นที่สวยงามมากที่สุดของน้ำตกกระโรม เพราะมองเห็นสายน้ำไหลลงมาจากหน้าผาสูง และชันกว่า 45 องศาได้อย่างงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ บัสคาเฟ่เชียงกลาง เป็นคาเฟ่จุดแวะพักยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ที่กำลังเดินทางผ่านไปมายังจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเราก็แวะค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะแวะพักดื่มน้ำหรือถ่ายรูปนั่นเอง เพราะตัวคาเฟ่จะเป็นรูปแบบของรถบัส ซึ่งมีความวินเทจเก๋ๆ รวมไปถึงบรรยากาศที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ทั้งวิวภูเขาและลำธารทำให้เหมาะแก่การแวะพักผ่อนระหว่างทางมากๆเลยค่ะ ต่อมาทะเลหมอกเขาศูนย์ ที่นี่เราไปบ่อยมากๆ เพราะเป็นสถานที่ที่เจอหมอกค่อนข้างง่าย ถนนดีสามารถขับขึ้นไปเองได้ ในช่วงเช้าหลังฝนตกจะมีทะเลหมอกปกคลุมโดยรอบ สามารถมองเห็นเป็นภาพกว้างสวยงาม ฟ้าหลังฝนจะกลายเป็นสวรรค์แบบนี้เลยค่ะ เราแนะนำให้ค้างสักหนึ่งคืน จะได้สัมผัสกับบรรยากาศได้เต็มที่ ซึ่งที่พักบนเขาศูนย์เขาก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ ไว้มาเที่ยวชมทะเลหมอกกันนะคะ ไปล่องเรือตาปีริเวอร์คลับทานพอกันต่อค่ะ เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวการอนุรักษ์ทางน้ำแม่น้ำตาปี ที่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวรู้จักมากนัก ซึ่งเขามีกิจกรรมพายเรือแคนู ระยะทางยาว 6 กิโลเมตร บอกเลยว่า adventure สุดๆ ซึ่งตลอดเส้นทางบรรยากาศดีมาก มีจุดให้แวะพักเป็นระยะระยะ เจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นกันเอง คอยให้คำแนะนำดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ใครมาเที่ยวที่นี่รับรองว่าจะได้พบกับความผจญภัยสนุกสนานอย่างแน่นอนค่ะ สถานที่ต่อไปขนอมแกรนด์แคนยอน ที่นี่อยู่ใกล้ๆกับสวนตาสันเลยค่ะ จะอยู่ติดริมถนนเลย เป็นพื้นที่ของลานหินและดินสีขาว ที่มีรูปร่างรูปทรงแปลกตา เป็นแท่งหินที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ตั้งอยู่กลางแอ่งน้ำสีเขียว เลยทำให้ที่นี่เกิดเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยแต่แปลกตาขึ้นมาค่ะ กิจกรรมที่นี่นอกจากการถ่ายรูปแล้วก็ยังสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยค่ะ ทั้งปลานิล ปลาสวาย ปลาทับทิม เยอะมากๆ ถนนเลียบชายทะเลขนอมสีชน หนึ่งในเส้นทางถนนที่สวยที่สุดของไทย ถนนเส้นนี้จะอยู่ในบริเวณของอ่าวพลายดำ อ่าวท้องหยี อำเภอขนอมสีชน เลียบชายฝั่งทะเลทั้งเส้นเลยค่ะ ทุกคนจะได้เห็นทั้งวิวภูเขาและน้ำทะเลสีฟ้าสวย เป็นวิวดีๆที่เหมาะกับการขับรถกินลมชมวิวอย่างมาก ซึ่งระยะทางทั้งหมดของเส้นถนนนี้จะประมาณ 8 กิโลเมตรด้วยกัน และยังเป็นถนนสายอนุรักษ์ธรรมชาติ เลยทำให้โซนธรรมชาติรอบๆตลอดเส้นทางนี้ สวยงามและอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวค่ะ มาเอาใจสายมูกันบ้าง วัดเจดีย์ไอ้ไข่ ตั้งอยู่ในอำเภอสิชล เป็นวัดที่ว่ากันว่าหากใครมาบนบาน ขออะไรก็จะได้สมหวัง โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภ การเงิน การงาน การค้าขาย หรือขอความช่วยเหลือ เห็นได้จากพลังศรัทธาที่วางอยู่ทั่ววัด ทั้งกองประทัดกองใหญ่ รูปปั้นไก่เต็มลาน มีหลายคนที่สมหวังและกลับมาไหว้แก้บนเป็นจำนวนมาก จนมีคนตั้งฉายาให้ว่าไอ้ไข่ขอได้ไหว้รับ มาปิดท้ายกันที่บ้านไร่ชายเขาฟาร์มสเตย์ เราให้ที่นี่เต็ม10เรื่องของการพักผ่อนเลยค่ะ เป็นบ้านพักซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางสวนยางสวนปาล์ม เป็นบ้านเชิงเกษตร มีการปลูกผักเลี้ยงปลา ให้ความรู้สึกเป็นกระท่อมน้อยในป่าใหญ่เลย เพราะเนื่องจากบรรยากาศรายล้อมด้วยความเขียวขจีของป่าสวนปาล์มทำให้เราสามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติความเงียบสงบ เหมาะสำหรับใครที่อยากมาชาร์จพลังงานชีวิตมากๆ ถ้าใครกำลังหาที่พักธรรมชาติเงียบๆชิลๆสำหรับวันหยุดพักผ่อนนี้แล้วก็เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ บ้านไร่ชายเขาฟาร์ม